สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการของดีที่ดอยหล่อนะคะสำหรับวันนี้เราจะพามาที่วัดฟ้าหลั่งนะคะ วัดฟ้าหลั่งเนี่ยจะสวยงามขนาดไหนแล้วก็ทำไมถึงชื่อวัดฟ้าหลั่งลองตามไปดูกันเลย เรื่องที่มาของชื่อวัดที่ชื่อวัดฟ้าหลั่งนะคะ ท่านเจ้าอาวาสเล่าให้เราฟังว่าสมัยก่อนเนี่ยแถวนี้เต็มไปด้วยเกษตรกรนะคะแล้วก็ประสบปัญหากับฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาลเนาะเขาก็เลยอยากได้อยากขอฝนกันแล้วเขาก็มาทำพิธีขอฝนกันที่นี่แล้วหลังจากนั้นฝนก็ตกลงมาจริงๆสุดท้ายก็เลยได้ชื่อว่าวัดฟ้าหลั่งนะคะส่วนท่านผู้ชมใครก็ตามที่อาจจะเป็นเกษตรกรหรือว่าปลูกผักปลูกต้นไม้อะไรก็ตามอยากได้ดินดีน้ำดีๆลองมาไหว้ขอที่วัดฟ้าหลั่งดูได้นะคะ
วัดฟ้าหลั่งเปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่ หกโมงเช้าถึง หกโมงเย็น จุดขายที่ทรงคุณค่าของวัดฟ้าหลั่งก็คือ ซุ้มประตูทางเข้าวัด รูปเหมือนหลวงปู่ครูบาอิน อินโท พระบรมสารีริกธาตุเจ้าฟ้าหลั่ง พร้อมทั้งโบสถ์ วิหาร และเจดีย์ก็สวยงามมากๆเลยนะคะ นักท่องเที่ยวสามารถแวะเข้ามาถ่ายรูปได้ และทุกวันมาฆบูชาของทุกปี ก็จะมีพิธีสรงน้ำพระธาตุประจำปีด้วยนะคะ ถ้าอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับวัดฟ้าหลั่ง สามารถยิง คิว อาร์ Code ที่ปรากฏบนหน้าจอตอนนี้ได้เลยค่ะ
ถ้าชอบเนื้อหาการท่องเที่ยวพาเที่ยวแบบนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะแล้วก็มาติดตามกันว่าคราวหน้า episode ถัดไปเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนกับของดีที่ดอยหล่อสวัสดีค่ะ